สวัสดีครับผมคือบีผมจะมาทำคลิปหา หาของขวัญนะก็คือให้คุณผู้ชมมาที่ร้านตรงเนี้ย นะกด job แล้วก็หา job เนี่ยหางานเนี่ยแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้เลย แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆครับแล้วมันก็มีขึ้นมาอีก เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย บ็อกซี่โคล่าเฟรนช์ฟราย บ็อกซี่โคล่า เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย บ็อกซี่โคล่า เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ บ็อกซี่โคล่า บ็อกซี่โคล่า เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย บ็อกเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์บ็อกซี่โคล่าเอาไปเลยบ็อกซี่โคล่าเอาบ็อกเซอร์ เอาเลย บ็อกเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์บ็อกซี่โคล่าเอาไปบ็อกซี่โคล่าเอาไป แล้วก็บ็อกซี่โคล่า เบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟราย บ็อกซี่โคล่า บ็อกซี่โคล่า บอกเฟรนช์ฟราย เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟราย มันมีเยอะมากคุณผู้ชม ฟราย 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 โคลา เบอร์เกอร์เฮ้ยเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์ โอ้ยกดผิด กดผิดรัวๆเออ โอเคแล้วมันจะมี secret ขึ้นมาป่ะ ถ้าไปเลยมันก็มี secret ขึ้นมา แล้วกี่ใช้เวลากี่กี่โอเค แล้วก็รีบไปเลยรีบไปเลย แล้วก็กลับบ้านก่อนกลับบ้านกลับบ้าน บ้าน ไม่กลับบ้าน กลับบ้านก่อนกลับบ้าน อย่างรวดเร็ว แล้วก็ทำงาน บอลคาขึ้นมา ขับ ไปเลยเสร็จงานแล้ว แล้วก็ ดูตามแมปว่ามันไปตรงไหน แล้วผมจะดูตามแมปนี่ เฮ้ยเดี๋ยวเข้าบ้านคนอื่น ไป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 ที่เมือง เออไปเลยไปเลย เนี่ยขี่ขึ้นไปเลย ไม่ต้องสนใจอะไรหรอก ขี่ขับไปเลย กลับไปที่เมือง โอ้ยติดติดติด ไปไปไป โอเค ทางขรุขระหน่อย ขึ้นสะพานไป เดี๋ยวนะตรงนี้ก็มีคนเจนี่ ฮึม เนี่ยคนเจตรงนี้เลย ฮ่า ตรงนี้เป็นที่สี่นะเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวขับ <coughs> แล้วก็ ไปตรงขีดขีดตรงนี้ ผมจะไปตรง ที่หนึ่งแล้วกันไปตรงที่หนึ่งตรงที่มันมีลานเยอะ กด V แล้วกดชิปรัวฮึบ ฮึบฮึบฮึบเอ้ย เป็นไรเนี่ย ฮึบ โอเคไปไปไป ไปอย่างรวดเร็ว เลี้ยวซ้าย ฮึบ โอเค อ๋อตรงนี้ตรงนี้ โอเค ออก โอเค แล้วก็ ต่อไปไปที่ ตรง ตรงใกล้ๆอันที่สามเลย อันที่สามแหละไปเลย ไหนนะอ๋อตรงแถว ขอบขอบ อืมอ๋อรู้ละ ตรงไหนวะ มันบอกว่าตรง ขอตรงสนามอะ ว่าผมอยู่ตรงไหน สนามตรงนี้เหรอ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง ฮ่าฮ่าเจอละ สาเหตุ เอารถขึ้นยังไง รู้ ฮึบ เอ้ยขึ้นไปไม่ได้กด V กดชิปลูกค้าไป เกมมันเป็นไรวะเนี่ย เราเบื่อเกมนี้เหลือเกิน ฮึบอืม เดี๋ยวเกมเป็นไรอ่ะไปไปไป ต่อไปไปที่ ถามเสร็จแล้วไปที่สอง ไปตรง แถวน้ำตรงนั้นน่ะ ตรงไหนวะ น้ำเออนั่นแถวตรงนั้นตรงนั้น น้ำที่มันมีสีแยกอยู่ ไปตรงนี้ เอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว ขับเลยขับเลยเมื่อกี้ โอเคอันนี้ดูคลิปปล่อยว่ามันโอเคหกนาที แล้วผมถ้าถึงไปตรงนั้นแล้วผมจะทำ อี พี สองครับ ร้านว่าง กด V อ่า ตรงไหนนะตรงตรงไหน เมื่อกี้ผมอยู่ไหนอ๋อไหนวะ อ๋ออยู่นี่ เดี๋ยวนะแล้วมันลงไปตรงไหน อ่าตรงทางข้ามเหรอ ร้านอะไรนะ ลงไปแถวๆอ๋อนั่นผิดทาง เดี๋ยวก็ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนเนี่ย โอ้เจอละ เนี่ยครับแล้วผมจะทำ อี พี สอง เพราะว่าคลิปมันยาวเกินไปเลย เย้ เออไปเมืองครับ อ่ะ อี พี สอง แล้วผมขอปิดคลิปนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไป ขอไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้ว อี พี สองนะ